ช่วงนี้เจอ มรสุมเนาะ มรสุมทุกเกือบทุกภาค ภาคเหนืออีสานภาค ตะวันออกเห็นมีข่าวหลายๆพื้นที่น้ำท่วมน้ำนองน้ำป่าไหลหลาก บริเวณนี้ก็ได้ประกาศแล้วนะทางทางปภก็ประกาศเตือนแล้วให้ พืชสวนพืชไร่ของใครที่อยู่ในที่ที่ใกล้แม่น้ำให้รีบเก็บผลผลิต ขณะนี้ทาง เกษตรกรเกษตรกรก็ รีบไปเก็บ ผลผลิตกันแล้วเนาะอาจจะได้ไม่เต็มที่เนื่องจากว่ากลัวว่าถ้าน้ำมาแล้วจะไม่ได้อะไรเลยนะ น้ำในแม่น้ำวังก็เริ่มสูงขึ้นแล้วเนาะ ฝนก็มี ตกสลับหยุด แต่ด้านเหนือด้านบนนู้นทางเหนือนู้น ตกหนักเนาะน้ำท่วม เห็นเขาถ่ายภาพลง ให้ดูเนาะน้ำไหลแรงมากเลย เดี๋ยวตอนนี้หลวงปู่มาเยี่ยมน้องเหมียวในกรงก่อนน้องน้อยน้องเล็กน้อยเด็กน้อยในกรงในมุ้งเนาะ อ่ะเหมียวเหมียวแม่จ๋า แม่จ๋าดูแลลูกดีแล้วลูกเนาะปู่ขอเปิดไฟหน่อยนะลูกนะ ปิ๊บอุ้ย ปิ๊บ <laughs> เปิดไฟแล้วดูดิเออลูกให้หลวงปู่ดูหลานหน่อยลูก ขยับหน่อยขยับหน่อยโอ้เก่ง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  ขยับให้หลวงปู่ดูหลานหน่อย อ่าเดินเลยเดินทางโน้นเลย เดินไปหน่อยสิเดินไปหน่อยสิเร็ว ปู่จะดูหลานหน่อย ปู่จะดูหลานหน่อย <laughs> อ่าก้าวไปเลย ขยับหน่อยก็ได้ดูขยับหน่อย กินนอนกอดลูกอยู่ หลวงปู่มาเปิดให้หลวงปู่ดูหลานแล้วไหนมองไม่เห็นขายังบังอยู่เลย ขาบังอยู่ขยับหน่อยสิ ขยับหน่อยเร็วขยับหน่อยเร็ว อ่ะขยับหน่อยเร็วอ่ะเดิน <laughs> อ่ะขยับแล้วขยับแล้วโอ้เก่งมากเลยเอ้ยเก่ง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  ขยับมาก <laughs> ขยับให้หลวงปู่ดูหลานแล้วโอ้เก่งมากเลยลูกโอ้รู้ภาษาแต่เนี้ยเนี่ย รู้ภาษาด้วยโอ้เหมียวอะไรรู้ภาษาจัง พอแล้วเหรอให้หลวงปู่ดูแค่นี้เออกลับมาแล้ว <laughs> โอเคแค่นี้ก็โอเคแล้วเนาะ โอเคแค่นี้ก็ได้ลูกแค่นี้ก็ได้นะพอแล้วพอแล้วนอนกอดลูกแล้วแล้วอากาศหนาว อากาศหนาวจ้าจ้าปู่รู้แล้วปู่ เออปู่ ปู่ปู่ปิดไฟแล้ว ปู่รู้แล้วว่าหนู หนูจะกอดลูกอะอะไรลูกเลยปู่ปิดแล้วปิดไฟแล้วนะไม่กวนไม่กวนแล้วครับ ไม่กวนแล้วค่ะ ไปแล้วเนี่ยหลวงปู่ไม่กวนแล้วนะครับนอนเลยลูกนอนกอดลูกเลยนะ ฝนก็ยังตกต่อเนื่องอยู่เนาะ <laughs> ด้านโน้นน้ำก็เริ่มท่วมขังแล้ว เดี๋ยวไปดูน้องเหมียวใน บ้านใหญ่ก่อน เหมียวในบ้านใหญ่สิ อ่าเด็กน้อยน้องเหมียวในบ้านใหญ่ อยู่ในบ้านใหญ่หลับกันมา <laughs> นอนหลับกันเป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆอาหารเม็ดไว้ให้ยังไงลูก หิวก็กินนะลูกเนอะ หิวก็กินเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้กินอาหารอร่อยๆแล้วหลวงปู่ซื้อมาแล้วลูก ซื้อมาแล้วเดี๋ยวหลวงปู่จะ เตรียม ปรุง เตรียมประกอบไว้ <laughs> ให้แม่ได้กินให้อร่อยๆเนาะ ทีนี้หลวงปู่มาเยี่ยมก่อนนี้ก่อน ปู่มาเยี่ยมวันนี้ก่อนนะลูกเนอะ นอนกันเป็นไงบ้างลูกอบอุ่นดีไหม นอนอบอุ่นดีไหมมีอาหารให้กินนะลูกนะ ปู่มาดูว่าดูความเรียบร้อย มีอะไรมากวนหรือเปล่ามีมด อันอื่นไม่กวนละมีมดเท่านั้นนะที่มากวนเนาะ นอนหลับกันลูกเนอะหลับกันเนาะ แม่ สีหมอก แม่สีหมอกบ่นนะลูกไม่ต้องบ่นแล้วอยู่นี่สบายใจแล้วเนาะ อยู่นี่สบายใจแล้ว อืม ไม่บ่นเรามีเพื่อนเยอะแยะเล่นกันเนาะ อันนี้แม่สีหมอกอันนี้แม่อะไร แม่สามสี สามสีนวล สามสีนวล สามสีนวลขาว อันนี้ก่อนทั้งนี้นี่แม่อะไรอีก แม่สองสี สองสี เทา สองสีเทาเนาะ ผ้าปูให้เขานอนเขาก็ไม่นอนเขาจะไปนอนในกล่อง <laughs> ก็สลับกันไปนะสลับในกล่องบ้างในผ้าบ้าง นี่แม่อะไรลูก แม่ <laughs> แม่เพนกวิน แม่เพนกวินยังไม่ได้ออกแล้วเนาะฝนมันเปียกแล้วเนาะ นอนนั้นก่อนลูกเนาะให้แผลดีก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเนาะ ค่อยออกมาข้างนอกกัน <laughs> ปู่พามาเยี่ยมน้องเหมียวเหมียวได้ได้ยินเสียงหลวงปู่ก็ออกมากันแล้วเนาะ ตอนนี้ฝนตกอยู่ลูกฝนตกอยู่เนาะ เอามาดูบ้านทางนี้บ้างบ้านทางนี้บ้าง <laughs> แพนด้าหนวดแพนด้าหนวด ตอนนี้เก็บถ้วยชามล้างเรียบร้อยเดี๋ยวตอนเย็นค่อย จัดให้ใหม่ลูกนะ จัดเป็นเวลาเวลาเนาะ นะครับเป็นเวลาอ่าตรงนี้ ตอนนี้ฝนยังสาดอยู่หลวงปู่ไม่มีผ้าใบผ้าใบยัง ยังไม่ได้มาผ้าใบหนึ่งช่องสองช่องสามสี่ห้า สี่ <laughs> สี่ช่องที่ต้องการผ้าใบตัวนี้เนาะ ผ้าใบ แล้วก็ไม้ ไม้ที่จะมาทำชั้นให้น้องเหมียวนอน กะว่าจะทำไว้ระดับระดับนี้เนาะ ลงมาจาก ลงมาจากคือข้างบนนู้นสักหนึ่งคืบ ยาวไปตลอดฝั่งนู้นแล้วก็ยาวตลอดฝั่งนี้ ต้องการผ้าใบอีกสิบผืน ไม่ใช่สิบผืน หนึ่งสองสามสี่แปดแปดผืนเนาะแปดผืนหัวท้ายเราไม่ปิด ปิดจะปิดซ้ายขวาแค่นั้นนะ จะบังซ้ายขวา ด้านซ้ายเผื่อลมพัดมามันจะได้ ละอองฝนจะไม่เข้าเนาะทางขวาก็ลมพัดมาฝนก็จะได้ไม่ไม่ ละอองฝนจะไม่เข้ามา น้องเหมียวก็จะอยู่ในนี้กันเนาะ ยังตอนนี้ยังไม่ได้ <laughs> อ่า เดี๋ยวรอก่อนเนาะรอยังไม่มี งบประมาณตรงนั้น กับชั้นไม้ชั้นไม้ที่จะวางตรงนี้ก็ต้องใช้ไม้เยอะอยู่เนาะใช้ไม้เยอะอยู่ แล้วก็เนี่ยสถานที่สถานที่พร้อมแล้ว <laughs> แต่ที่นอนแมวยังไม่พร้อม กับที่บังฝน นี่ก็โอเคแล้ว แต่ถ้าน้ำมา น้ำขึ้นมาก็จะขึ้นจากข้างหลังตรงนี้นะแม่น้ำอยู่ติดเนี่ย ห่างจากนี้ไปเท่าไหร่สามสิบเมตร มาตอนนี้ก็ห่างแค่ สิบเมตร มีน้ำจะโค้งโค้งมานี่ทุกทางน้ำก็ขึ้นมาทางนี้ แต่คิดว่าปีนี้คงจะ มีมาอยู่นะเพราะตอนนี้เริ่มเก็บเก็บผลผลิตออกแล้ว พืชผลผลิตที่อยู่ที่ลุ่มต่ำต่ำกว่าที่นี่เยอะนะ ตอนนี้น้องเหมียวก็อยู่ตรงนี้ก็มี เหมียวตัวนี้ก็มีนะนอนอยู่ตรงนี้กัน อืม นอนตรงนี้การนอนบนนั้นก็มี <laughs> นี่จะทำชั้นแบบนี้แหละให้เขาได้อยู่แบบนี้เนาะ มีเหมียวชอบนอนข้างบน นอนบนที่สูงๆนู่น ถ้าเขานอนที่สูงน้ำมาก็ไม่เป็นไร เราก็เดินมา หาเขาได้เอาอาหารมาให้เขากินได้ครับ เหมียวเหมียวรอเวลาตอนเย็นบริจัดอาหารให้นะหนึ่งมื้อเหมือนเหมือนเดิมแต่พรุ่งนี้จะได้กินอาหารพิเศษ อาหารพิเศษปูจัดซื้อมาแล้วเนอะ ซื้อมาเยอะเลย <laughs> ซื้อไก่มา ยี่สิบกิโลปลาสิบกิโล เนื้อมันนะเนื้อเนื้อเนื้อปลากับเนื้อไก่ <laughs> ที่เขา สับแล้ว เขาสับแล้วนะเออไม่ใช่เนื้อไก่ที่เขา เลาะกระดูกออกแล้วนะครับ ก็จะไม่ให้มีกระดูกปลาก็ปลาที่มีเนื้อปลายัง ไม่ไม่มีก้าง <laughs> หลวงปู่จะนึ่งนึ่งแล้วก็ให้เขากินนะ นึ่งแล้วก็คลุกข้าวนิดหน่อย ไม่ใส่ข้าวเยอะนะ ให้เขากินได้อิ่มๆเต็มที่เลยนะ <laughs> วันนี้ก็ขอ นำภาพบรรยากาศช่วงนี้ ตอนบ่ายๆนี้แหละให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันเดี๋ยวหลวงปู่จะไปเตรียมอาหารและเตรียมไว้ก่อนนะเพื่อว่า กลัวว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในระหว่างนี้ไม่รู้นะถ้ามัน มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ได้เตรียมอาหารไว้สุกแล้วถ้าสุกแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรสุกแล้วแล้วก็ เดี๋ยวหลวงปู่จะปรุงสุกก็รอให้เขาเย็น รอให้เย็นแล้วก็เก็บไว้ในตู้ เพื่อให้น้องเหมียวได้กินในวันพรุ่งนี้ ตอนเช้าเลยนะตอนเช้าจะให้เขากิน อร่อยอร่อยเลยนะครับ สำหรับวันนี้หลวงปู่ขอนำภาพบรรยากาศนี้ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะขออนุโมทนาสาธุ น้องน้ำเหมียวก็อยากจะวิ่งเล่น แต่ฝนตกเล่นไม่ได้ก็อยู่ในนี้กันเนาะ ขออนุโมทนากับทุกๆคนทุกๆท่านเลยเนาะที่มีความรักความเมตตาต่อน้องน้องเหมียว ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปนะ ก็ขออำนวยพรให้ทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดก็ขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเถิดเอาเมื่อกี้หลวงปู่ลืมบอกไป ตอนที่ออกไปซื้ออาหารให้น้องเหมียว ก็ได้แวะเยี่ยมน้อง เจนเจนเขาก็นอนอยู่ในนั้นหลวงปู่พอดีฝนตกเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวจะก็มาเล่าให้ฟัง ให้ฟังตามนี้ น้องเจนเจนก็ ไม่มีปัญหาอะไร <laughs> อยู่ใต้ศาลานั้นนะฝนไม่ไม่ไม่สาดเราอยู่ใต้โต๊ะอีกทีหนึ่ง ก็มีคนเอา ผ้ามาบังให้หน่อยหนึ่งนะครับ เขาก็มีคน รักเขาเหมือนกันเนาะ ครับเดี๋ยวช่วงที่หลวงปู่ ก่อนจะถึงอาหารเย็นนี้หลวงปู่จะไป เอ่อเตรียมอาหารไว้ให้เขา กลัวเผื่อว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นฝนตกรุนแรงไฟดับน้ำมาก็จะทำอะไรไม่ได้เนาะหลวงปู่ใช้หม้อไฟฟ้านึ่ง นึ่งนะเพราะว่า สะดวกหน่อยหม้อไฟฟ้านึ่งไก่ นึ่งปลานึ่งแล้วก็จับใส่ภาชนะ รอให้เขาเย็นแล้วก็ค่อย ค่อย เก็บไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าก็ให้เขากินนะ สำหรับเย็นนี้ก็ กินตามปกติเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับเพราะมีมีอาหารอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็ได้รับถวายมาอีกส่งพัสดุมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอไว้ตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไปลงครัวแล้วเนาะ ถ้าทำตรงนี้ไม่ได้เมียกวน <laughs> เราก็ทำตรงนู้นแย่งแย่งแยกที่กันทำ เมียจะมาแย่งช่วย มาตรงนี้ไก่ก็รอเหมือนกันไก่ ไก่ก็บอกสัญญาณเราได้เหมือนกันนะว่าจะมี มีลมมีพายุอะไรเข้ามาไก่เขาก็จะเตรียมหาที่กำบังหลบเหมือนกัน ถ้า ผู้ใด ได้เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่แบบ ธรรมชาติแบบนี้นะ เขาก็จะ บอกส่งสัญญาณได้เราก็สังเกตได้เนาะ เพราะไก่ก็จะส่งสัญญาณให้ให้เรารับ รู้รับทราบเหมือนกันว่าจะมีเหตุอะไรขึ้นมาในข้างหน้า แต่เราต้อง ต้องหมั่นสังเกตถึงจะรู้นะกับคนที่เลี้ยงธรรมดาก็ไม่รู้ เขาจะมี สัญชาตญาณของเขานะครับ ครับเดี๋ยวจะเตรียม อาหารไว้สำหรับน้องเหมียวเนาะ เดี๋ยวเตรียมหม้อตัวนี้ไว้สักหน่อยหนึ่ง <laughs> จะขอถ่ายให้ดูนิดเดียวนะเพราะว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่ การทำอาหารสด อาหารสดเนื้อไก่ เนื้อไก่เมื่อเช้ามาแช่แข็งมาเนาะ ปล่อยไว้ตั้งหลายชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอากาศวันนี้ไม่ร้อนก็เลยไม่ยังไม่ละลาย ยังแข็งอยู่เดี๋ยวต้องค่อยๆแซะออกมาแล้วก็มานึ่งให้เขาเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านเนาะก็ขอถ่ายแค่นี้แหละ เนื้อปลาก็เหมือนกัน <laughs> เนื้อปลาก็แช่แข็งมา ซื้อจากร้านขายอาหารสดแช่แข็งมาเพื่อเป็นอาหารน้องเหมียวเนาะอาหารน้องเหมียวในวันพรุ่งนี้ วันเกิดหลวงปู่ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่ ได้ร่วมบุญด้วยกันขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายจงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่าน พบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ต้องความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกท่านทุกคนเถิดครับ ศรีสุดาศรีสุดาไปกวนหลวงปู่นะหลวงปู่ทำงานกันลูกนะ ปู่จะเตรียมอาหารให้กินพรุ่งนี้นะลูกนะเออครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ